ข่าวดีข่าวด่วนนะครับสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนและอยากจะทำนายหน้า TikTok นะ ตอนนี้นะครับผมได้จัดทำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TikTok Mod นะครับซึ่งมันสามารถโพสต์จากต่างแดนนะครับแล้วก็ติดตะกร้าสินค้า ขายสินค้าในประเทศไทยได้เหมือนคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องมีทั้งบัตรประชาชนไทยแล้วก็ตัวเลขบัญชีไทยนะถึงจะรับเงินได้นะครับผมรวมไปถึงยังเป็นข่าวดีของผู้ประกอบการสินค้าหรือบริการที่ต้องการจะ present ให้ต่างชาติเห็นนะครับซึ่ง TikTok มดตัวนี้มันเป็น TikTok ที่สามารถเข้าถึงผู้ใช้แบบ worldwide หมายความว่าทุกประเทศที่ใช้งาน TikTok นะครับปกติแล้วเนี่ย TikTok เนี่ยมันจะแบ่งเป็นโซนแบ่งเป็นโซนนะครับอย่างไทยก็จะใช้โซนหนึ่ง ทาง ญี่ปุ่นโซนหนึ่งยุโรปหรืออเมริกามันก็แต่ละโซนแต่ละโซนมันจะไม่สามารถเชื่อมเข้าหากันได้นะครับแต่ TikTok มดตัวนี้นะครับทะลุทะลวง คุณโพสต์คลิปไป คนเห็นทั้งโลกสุดยอดไหมคุณไลฟ์ไปคนก็เห็นทั้งโลกเช่นเดียวกันนะครับขยายโอกาสในการสร้าง รายได้สินค้าบริการธุรกิจให้เติบโตได้อันนี้น่าจะหลายเท่านะครับผมบอกเลยนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด TikTok มดเวอร์ชัน1 by Sensei นะครับไว้บนโพสต์นี้นะเมื่อคุณดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ้อขอโทษนะครับเสียใจกับคนที่ใช้ iPhone ด้วยนะครับตอนนี้ใช้ได้แค่ระบบ Android เท่านั้นนะครับ iPhone ต้องรออัปเดตทีหลังนะครับส่วนใครที่ใช้ Android นี่ไม่ต้องล้างรอเลยรีบโหลดรีบทำกันนะครับทำตามผมได้เลยครับดาวน์โหลดเรียบร้อยมาติดตั้งแอป TikTok มดกัน ตรวจสอบระบบความปลอดภัย ผ่านหมดนะครับอนุญาตไม่พบภัยคุกคามนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอะนะแต่ตอนติดตั้งนี่ก็รอนิดนึง แป๊บนึง เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาใช่ไหมครับหน้าตามันจะเหมือนเดี๋ยวผมย้อนไปตรงนิดนึงหน้าตาของไอคอนนะครับมันจะเหมือน TikTok บ้านเราเนี่ยเห็นไหมเครื่องผมมันมี TikTok อยู่ตอนนี้มีอยู่3ตัวจริงๆจริงๆมีอยู่4ตัวด้วยซ้ำอันนี้คือดูยิ่นธรรมดานะครับ ด้านบนสุดนะครับคุณจะเห็นว่ามันก็คือ TikTok ไทยนะครับถ้าถัดไปทางขวาลงมานิดนึงก็จะเป็น TikTok ดูยิ่น Express Edition แล้วก็ล่างสุดเนี่ยครับก็คือ TikTok Mod นั่นเองนะครับเมื่อคุณดาวน์โหลดและเปิดแอปเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะขึ้นภาษาอังกฤษมาแล้วบอกว่าให้เลือกความสนใจของคุณนะครับส่วนนี้คุณจะเลือกก็ได้หรือกดข้ามก็ได้นะครับ โอเคเราจะเห็นคำแนะนำเป็นภาษาไทยอยู่เป็นเพราะว่าเราตั้งค่าโทรศัพท์ให้เป็นภาษาไทยมันเลยขึ้นแบบนี้นะครับผมกดเริ่มดูไปได้เลย คราวนี้มันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับรอสักครู่หนึ่งกากบาทมันจะชัดเจนขึ้นนี่พอมันเป็นสีขาวกากบาทกดปิดได้เลยครับ ตรงนี้กดตกลงนะครับ Refresh เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้คุณจะสามารถดูหน้าฟีดได้จาก TikTok ทุกประเทศแล้วครับ ยกเว้นจีนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบไวๆนะ คุณจะเห็นว่าคนโพสต์คนไม่ใช่โพสต์คนโพสต์ที่เป็นต่างชาติเนี่ยก็จะเยอะเห็นไหม เนี่ยบางคนก็จะแฮชแท็กตุรกีหรือว่า location ต่างประเทศก็มีนะฮะ นี่มันจะเห็นฟีดของคนไทยด้วยนะครับ อันนี้นะสำหรับคุณคนที่ต้องการแบบศึกษาว่าเทรนด์ของ TikTok ต่างชาติเป็นยังไงเนี่ยคุณนั่งดูนั่งเล่นได้เลย นะฮะ
I actually got an offer from Apple.
ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูส่วนนี้กันนะครับ ส่วนโปรไฟล์นะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เราต้องสมัครสมาชิกใช่ไหมฮะ เราสามารถใช้สมาชิก TikTok ที่เรามีอยู่ได้เลยนะครับ ถ้า บัญชี TikTok ของเราครับผูกกับ TikTok Shop อะไรเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นOfficial Account นะบัญชีทางการหรือว่าจะเป็นบัญชีการตลาดก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณอยู่ต่างประเทศนะ คุณล็อกอินตรงนี้นะด้วย TikTok ธรรมดานะ ของคุณอาจถ้าเป็นฝั่งอเมริกาก็อาจจะเป็น TikTok Global นะ ฝั่งอื่นผมจำชื่อไม่ได้ขอโทษด้วยนะฮะ ตัวคุณเองเนี่ยก็จะไม่เห็นตะกร้าใช่ไหมแต่ถ้าคุณล็อกอินด้วย TikTok ตัวเนี้ย คุณจะเห็นตะกร้าแล้วนะครับ แล้วก็โพสต์ได้ด้วย อันนี้ผมจะใช้วิธีเข้าสู่ระบบนะฮะ เดี๋ยวมาดูซิว่า ตรงเนี้ย ที่ผมบอกเสมอนะ เห็นไหมมันขึ้นเป็น US 1อ่ะมันถามถึงเบอร์อเมริกาแล้วนะฮะ ผมบอกเสมอว่าสมัคร TikTok ให้สมัครด้วยอีเมลนะครับ ตอนนี้รีบสมัครไว้เยอะๆเลยถ้าทำได้นะ เพราะในอนาคตเนี่ยมันอาจจะบังคับว่าสมัครด้วยอีเมลไม่ได้ แล้วต้องสมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวก็ได้นะครับ ตอนนี้ถ้าใครว่างสมัครอีเมลไว้เยอะๆก็รบกวนทำด้วยนะครับผม ผมจะลองเข้าช่องผมนะครับ ถ้าผมพิมพ์รหัสผ่านตรงนี้มันก็จะเห็นนะเนาะ ทำยังไงดี มันหยุดชั่วคราวได้ไหม เพื่อให้ผม พิมพ์รหัสผ่านได้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองหยุดชั่วคราวแล้วดูต่อกันคลิปที่2นะครับ